สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นทฤษฎีบทที่สำคัญในวิชา Calculus ในวิชา Real Analysis Intermediate Value Theorem ทฤษฎีบทค่าระหว่างกลาง นะมาดูกันว่าทฤษฎีบทนี้กล่าวไว้ยังไง F เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด เอ บี นี่นะ F เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด เอ บี ศูนย์เนี่ยอยู่ระหว่าง เอฟ เอ กับ เอฟ บี นะ ต้องมี C นะบนช่วง ปิด เอ บี ที่ทำให้ เอฟ ซี เท่ากับศูนย์ มาดูตัวอย่างประยุกต์ใช้งานกันหนึ่งตัวอย่างนะ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมีสูตรเป็น สี่บวก สองเอ็กซ์ ลบ x กำลังสอง กราฟก็เป็นพาราโบลาคว่ำนะ อันนี้มาบางส่วน f ลบสี่มีค่าเป็นลบยี่สิบ f สองมีค่าเป็นสี่ นะ ศูนย์อยู่ระหว่างลบยี่สิบกับสี่ นะ เพราะฉะนั้นนะต้องมี c ในช่วงลบสี่ถึงสองนะที่ทำให้ เอฟ ซี เท่ากับศูนย์ อันนี้เนื้อหาทาง นะ Real Analysis นะยืนยันว่ามีก่อนแล้วก็หานะ พบและหนึ่งตัวก็คือ ลบ หนึ่งจุดสองสามหก เนี่ยตรงจุดตัดตรงนี้นะ f ของลบ หนึ่งจุดสองสามหก หรือ f หนึ่ง ลบด้วยรูทห้ามีค่าเป็นศูนย์ อันนี้ก็นะตัวอย่างฟังก์ชันนะ สอดคล้องเงื่อนไขนะ ทฤษฎีบทค่าระหว่างกลางนะความหมายก็คือนะถ้าฟังก์ชันต่อเนื่องเนี่ยนะ f a f b นะมันมีศูนย์อยู่ระหว่างกลางนะ ต้องมี c บนช่วง a b ที่ทำให้ f c เป็นศูนย์ นะความหมายคือมีรากในช่วง a b นั่นแหละนะ เนื้อหาการพิสูจน์นะเอามาจากหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ สี่สิบ Calculus และ Real Analysis นะ Part A นะฉบับเน้นการพิสูจน์ ในวิชา Calculus นะนำผลไปใช้เลยนะในวิชา Real Analysis นะบางมหาวิทยาลัยบางวิชาก็เน้นการพิสูจน์นะสนใจเพิ่มเติมก็ไปดูในหนังสือเล่มนี้นะ ในคลิปนี้ก็นะนำการพิสูจน์ บางวิธีมาให้เห็น ทฤษฎีบท สามจุดสามจุดเจ็ด Intermediate value theorem ทฤษฎีบทค่าระหว่างกลาง ให้ f เป็นฟังก์ชันจากช่วงปิด ab ไปยัง r f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง จะได้ว่านะถ้า fa น้อยกว่า ศูนย์ ศูนย์ น้อยกว่า fb แล้วจะมี c ในช่วงเปิด ab ที่ทำให้ fc เท่ากับ ศูนย์ ข้อพิสูจน์มีหลายแบบนะ ในคลิปนี้ก็เอามาแบบที่หนึ่งนะแบบเดียว f เป็นฟังก์ชันจากช่วงปิด ab ไปยัง r f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ให้นะเงื่อนไขถ้าตัวนี้ก็เป็นให้ตัวนี้แล้วนะ fa น้อยกว่า ศูนย์ ศูนย์ น้อยกว่า fb ให้เซต S นะเท่ากับเซตของ x ในช่วงปิด ab fx น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะเพราะฉะนั้น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ทุกค่า x ใน S นะก็เงื่อนไขตามนี้ b เป็นขอบเขตบนของ S S เป็นเซตมีขอบเขตบนนะภาษาตำราก็อธิบายช้าๆแบบนี้ จากสองนะ fa น้อยกว่าศูนย์ งั้น a ก็อยู่ใน S ด้วย S ไม่เป็นเซตว่างละนะ มีขอบเขตบน ไม่เป็นเซตว่าง ต้องมีขอบเขตบนค่าน้อยสุด อันนี้ก็คือทฤษฎีบทสำคัญในวิชา Real Analysis ให้ C นะเป็นซุปพริมัมของ S ขอบเขตบนค่าน้อยสุดนะ B เป็นขอบเขตบนของ S งั้น B ก็ต้อง มากกว่าหรือเท่ากับ C นะตัวนี้มันเป็นขอบเขตบนค่าน้อยสุด นะงั้น C ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ B x น้อยกว่าเท่ากับ C นะน้อยกว่าหรือเท่ากับ C ทุกค่า x ใน S นะเงื่อนไขมาจากตัวนี้นะ C เป็นขอบเขตบน ค่าน้อยสุดนะ A อยู่ใน S เพราะฉะนั้น A น้อยกว่าหรือเท่ากับ C นะ C ก็ต้องอยู่ระหว่าง A กับ B สมมุตินะ เอฟ ซี น้อยกว่าศูนย์เดี๋ยวเราจะดูว่ามีข้อขัดแย้งตรงไหนนะ เอฟ บี มากกว่าศูนย์กำหนดให้เมื่อกี้นี้นะ เพราะฉะนั้น C กับ B ไม่เท่ากันแล้วล่ะนะเงื่อนไขตัวเท่ากับตัวนี้ก็เอาออกไปละ F เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะ เพราะฉะนั้นนะลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ c ก็คือ fc นะแล้วก็ fc น้อยกว่าศูนย์ด้วยนะตกลงเรามีเงื่อนไขนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นมีเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้ fx น้อยกว่าศูนย์ทุกค่า x ในช่วงนะ c ลบเดลต้าแล้วก็ c บวกเดลต้า intersect กับช่วงปิด ab ตัวนี้ต้องไปดูข้อพิสูจน์ในหนังสือนะ เพราะว่านะ c c บวกนิดนึง intersect ตัวนี้ไม่เป็นเซตว่างแน่นอน ก็ต้องมี w อยู่ในเซตนี้ นะเพราะฉะนั้นนะ f w น้อยกว่าศูนย์นะ f แล้วก็ w มากกว่า c นะเพราะฉะนั้น w ต้องอยู่ใน s นะแล้วก็ w มากกว่า c นะ เพราะว่ามี w อยู่ใน s w มากกว่า c เพราะฉะนั้น c ไม่เป็นขอบเขตบนของ s ก็เกิดข้อขัดแย้งแล้วนะ เพราะเมื่อกี้เราบอกว่า c เป็นขอบเขตบนค่าน้อยสุดของ s ที่สมมติไว้ไม่จริง เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่จริง ก็แปลว่า เอฟ ซี ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่า เอฟ ซี เนี่ยมากกว่าศูนย์ก็ไม่ได้ นะต้องเหลือเป็น เอฟ ซี ต้องเป็นศูนย์เท่านั้น สมมุติ เอฟ ซี มากกว่าศูนย์เดี๋ยวดูนะว่าจะเกิดข้อขัดแย้งยังไง เอฟ เอ น้อยกว่าศูนย์กำหนดให้ตั้งแต่บรรทัดที่สองนะ เอฟ ซี มากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้น A ไม่เท่ากับ C เนี่ย เงื่อนไขเท่ากับหายไปแล้วนะเหลือแต่ว่า A น้อยกว่า C C น้อยกว่าหรือเท่ากับ B เหตุผลแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง F ต่อเนื่องที่จุด C เพราะฉะนั้น ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ c เท่ากับ fc ลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ c เท่ากับ fc และ fc มากกว่าศูนย์ ต้องไปดูข้อพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้ในหนังสือนะ จะมีเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้ fx มากกว่าศูนย์ทุกค่า x ในช่วง c ลบเดลต้า c บวกเดลต้า intersect กับช่วงปิด เอ บี ให้ s ตัวเล็กอยู่ในเซตของ S ตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นนะ fs น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ c เป็น supremum ของ s เพราะฉะนั้น s ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ c นะเพราะฉะนั้น fs น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะ เพราะฉะนั้นนะ s ต้องไม่อยู่ในเซตนี้ละนะ เห็นไหม ในในบรรทัดนี้บอก fx มากกว่าศูนย์ทุกค่า x ในเซตนี้ก็แปลว่า s อยู่ไม่ได้นะ เพราะว่า s อยู่ในช่วงปิด เอ บี และ s ไม่อยู่ในเซตนี้ ก็แปลว่า s ต้องน้อยกว่า หรือเท่ากับ c ลบเดลต้าหรือ s มากกว่าหรือเท่ากับ c บวกเดลต้า c เป็น supremum นะขอบเขตบนค่าน้อยสุดของ s นะเพราะฉะนั้น s น้อยกว่าหรือเท่ากับ c fs น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ย เพราะฉะนั้นนะ s ไม่อยู่ในช่วง c ลบเดลต้านะ c บวกเดลต้า intersect ช่วงปิด เอ บี ขณะนี้เรามีเหตุผลว่า S อยู่ในช่วงปิด เอ บี S ไม่อยู่ในเซตนี้ก็แปลว่า S น้อยกว่าหรือเท่ากับ C ลบเดลต้าหรือ S มากกว่าหรือเท่ากับ C บวกเดลต้า จากเงื่อนไขนี้ S น้อยกว่าหรือเท่ากับ C กับเงื่อนไขนี้ นี่มันหรือเนี่ยก็เลยเหลืออันเดียวคือ S น้อยกว่าหรือเท่ากับ C ลบเดลต้า S น้อยกว่าหรือเท่ากับ C ลบเดลต้าทุกค่า S ใน S ตัวใหญ่นะเพราะฉะนั้น C ลบเดลต้าเป็นขอบเขตบนของ S ละ C ลบเดลต้าเป็นขอบเขตบนของ S นะ supremum เนี่ยเป็นขอบเขตบนค่าน้อยสุดมันก็ต้องน้อยกว่า C ลบเดลต้า C น้อยกว่าหรือเท่ากับ C ลบเดลต้า นะก็แปลว่า เดลต้าน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ขัดแย้งกับนะเดลต้ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะที่เราสมมุติว่า เอฟ ซี มากกว่าศูนย์ไม่จริงก็เลยเหลือเหตุผลเดียวคือ เอฟ ซี ต้องเป็นศูนย์ นะมีการพิสูจน์แบบอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะมีสามแบบ ไปดูในหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่สี่สิบ ในคลิปนี้ก็นะเอามาให้ดูแค่หนึ่งแบบนะ ถ้าใครนะเรียนแล้วนะมีการพิสูจน์แบบอื่นสนใจว่ารายละเอียดข้อพิสูจน์แบบ ไหนนะเป็นอย่างไรก็ไปดูเพิ่มเติมในหนังสือ ทฤษฎีบทนะ Intermediate value theorem นะทฤษฎีบทค่าระหว่างกลาง แบบที่สองนะ F เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด เอ บี K มีค่าระหว่าง เอฟ เอ กับ เอฟ บี K ตัวนี้เป็นศูนย์หรือไม่ศูนย์ก็ได้นะ เมื่อกี้ตัวทฤษฎีบอกว่า K เป็นศูนย์พิสูจน์ให้แล้วนะ การเรียนการสอนแบบง่ายก็จะพิสูจน์ตอน K เป็นศูนย์ก่อน แล้วค่อยมาเขียนเป็นทฤษฎีบทที่สองนะ จะมี C นะในช่วง เอ บี ที่ทำให้ เอฟ ซี เท่ากับ K ข้อพิสูจน์นะทฤษฎีบทค่าระหว่างกลาง แบบที่สองนะ ให้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด เอ บี K มีค่าระหว่าง เอฟ เอ กับ เอฟ บี ให้ฟังก์ชัน g มีสูตรเป็น fx ลบ k f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ลบด้วยค่าคงตัวก็เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น g เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด เอ บี เอฟ เอ ลบ k ก็คือ จี เอ เอฟ บี ลบ k ก็คือ จี บี เพราะฉะนั้นศูนย์อยู่ระหว่าง จี เอ กับ จี บี เนี่ย อ้างนะทฤษฎีบทค่าระหว่างกลางแบบแรกนะ จะได้ว่ามี C ในช่วงปิด เอ บี ที่ทำให้ จี ซี เท่ากับศูนย์ จี ซี เท่ากับศูนย์ก็แปลว่า เอฟ ซี ลบ K เท่ากับศูนย์ เราก็เลยได้ข้อพิสูจน์ว่า เอฟ ซี เท่ากับ K ประยุกต์ทฤษฎีบทค่าเฉลี่ยระหว่างกลางนะให้ f(x) เป็นฟังก์ชันมีสูตรเป็น ห้าส่วนสอง คูณ e ยกกำลังลบ x ส่วนสอง คูณ sin สอง x บวก pi ส่วนสี่ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด ศูนย์ ถึง pi f ศูนย์คือ หนึ่งจุดเจ็ดหกแปด f pi คือ ศูนย์จุดสามหกเจ็ด หนึ่ง มีค่าระหว่างนะ f pi กับ f ศูนย์ เพราะฉะนั้นนะต้องมี c ในช่วง ศูนย์ ถึง pi ที่ทำให้ fc มีค่าเป็น หนึ่ง เห็นไหมหนึ่งอยู่ระหว่างเลขสองตัวเนี่ย แก้สมการแล้วนะ c ตัวนี้ก็มีค่าเป็น ศูนย์จุดแปดสี่เก้าศูนย์เจ็ดห้าสามห้าศูนย์ห้า ในเนื้อหา Real Analysis เนี่ยนะเขามักจะยืนยันกันว่ามันมีรากแล้วค่อยค้นหานะแต่ถ้าเป็นวิชาแคลคูลัสก็อาจจะค้นหาเลยนะมีหรือไม่มีก็ ดูกันอีกทีหนึ่งนะแต่ว่า Real Analysis ยืนยันแล้วต้องมี นะเหลือแต่วิธีหาให้เจอนะ การหารากโดยวิธีต่างๆนะก็บันทึกคลิปไว้ให้ดูนะ หารากโดยวิธีนิวตันรับสันนะก็บันทึกคลิปไว้ให้ดู นะในที่นี้ก็เน้นเรื่องทฤษฎีบทค่าเฉลี่ยระหว่างกลางนะก็คำนวณให้เห็นทันทีทันใดว่า มีตัว c c คืออะไร สนใจสาระน่ารู้นะ Real Analysis นะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ สวัสดีครับ